Car2Day Update ภาพคันจริงของรถยนต์ไฟฟ้า Neta S Wagon พร้อมข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมดบนแพลตฟอร์ม สองจุดศูนย์ ใหม่ของ Neta จากการที่ เอ็ม ไอ ไอ ที เผยรูปภาพของ Neta S Wagon เป็นการบอกกล่าวว่ารถยนต์รุ่นนี้ใกล้จะผลิตและวางจำหน่ายแล้วในอนาคตอันใกล้ และจะมีการเปิดตัวครั้งแรกที่งานปักกิ่งออโต้โชว์นี้ตัวรถมีความสปอร์ตประกอบด้วย สอง เวอร์ชันแบบ EREV และ สอง เวอร์ชันสำหรับ EV เต็มระบบ Neta S Wagon รุ่น EREV แบตเตอรี่มีขนาดเล็กลงจาก แปดสิบห้า กิโลวัตต์ เหลือ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ โดยใช้เครื่องยนต์ Atkinson Cycle ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรรุ่นใหม่ที่จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังมากกว่าใน Neta S ด้วยกำลัง สองร้อย กิโลวัตต์สำหรับรุ่นไฟฟ้าล้วนทั้งสองใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด สองร้อย กิโลวัตต์แบบเดียวกับรุ่น EREV โดยรุ่นมอเตอร์คู่จะเพิ่มมอเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ที่ล้อหน้า ความจุแบตเตอรี่ยังไม่เป็นที่แน่ชัด แต่ทั้ง EREV และ EV รุ่นเริ่มต้นจะใช้แบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ในขณะที่รุ่นที่สูงกว่าทั้งคู่จะใช้แบตเตอรี่แบบ เอ็น เอ็ม ซี โดยสามารถเลือกล้อขนาด สิบเก้า และ ยี่สิบ นิ้วได้ คาลิเปอร์เบรกมีให้เลือกทั้งสีเทา เขียว หรือแดง รุ่นที่มีสเปคสูงจะใช้เทคโนโลยี LiDAR ติดตั้งบนหลังคา